มอนแพ้แน่ มอนแพ้แน่โอ้ย อุ้ยพุ่งใส่พี่พุ่งใส่พี่พุ่งใส่พี่พุ่งใส่ พุ่งใส่
ผมมาดิครับ
เอาเด้ เอาเด้เอาเด้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปถึง 1,000 Subscribe วู้
สวัสดีครับนี่ผม
ผมจะมาเล่นเบเบ้ครับนี่
เรียกผมว่าไอ้โซดาอย่าขยับดิ
จะเป็นแบบ
อันนี้นะครับเราจะมาเล่นเบเบกันดีกว่านะเราจะมาฆ่าซีมอนนะครับเรื่องของผมนี่ไอแดงมาสู้เถอะเถอะอย่าโมโห
original ตัวนี้จะเป็นแบบ ไอ้นี่ ก็มาดี
พี่เขาจะมาเนี่ย
แค่นั้นแหละพอแล้วลงมาหน่อย
กี มาเลยตะกีมา
กองนี่ต้องกบอ่ะพี่
ตะกีดวนโก
ตู้วันโกชุด ไปเข้าลูกวะ
มอนแพ้มอนแพ้
วัดแพ้วัดแพ้โอ
เย้ พี่เป็นฝ่ายชนะนะครับ
เราจะเล่น แค่ สี่ตาเล่นแค่สี่ตาใครชนะนะไปเล่น5ตาดีกว่า1 ใน 5ก้มลงมาโซดาไม่ต้องขยับเยอะหรอก ก้มลงมาอย่างนี้
โอ้ทู
ยืนขึ้นดิยืนขึ้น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 นิ่ง
ก้มลงมาตรงสนาม
ให้ไม่เห็นตรงสนามแค่นี้แหละมอนเร็ว รอบที่ 2นะครับโอ้ชุด
นี่ดวนโก
รักก็ลงมา เดี๋ยวครับจังหวะนี้โอ้โหมอนแพ้แน่มอนแพ้แน่
มาเลย
มอนแพ้แน่โอ้ย อุ้ยพุ่งใส่พี่พุ่งใส่พี่พุ่งใส่พี่พุ่งใส่ พุ่งใส่
ผมมาดิครับ
เอาเด้ เอาเด้เอาเด้ออนเอา ไอแดงลาบคาบไอแดงลาบคาบอย่าขยับอย่าขยับเอาอย่างนั้นแหละเอาก้มลงมาหน่อยก้มลงมาเป็นช้างถ่ายภาพแล้ว
ดวนโก
เออ
ชุด
ชุด และไอแดงชน
ตอนนี้หนูเป็นช่างถ่ายภาพของ
ไอแดงชนไอแดงชนไอแดงระเบิดไอแดงระเบิด
ตอนนี้ผมเป็นช่างถ่ายภาพของแก๊งสาย
เอาแล้ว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 เข้าหลุมใครเข้าหลุมวะชนะอีกแล้ว
ไอแดงโคตรตึงอะครับ
ตาสามก็ชนะครับตาสามก็ชนะครับทำไมอะครับไอแดงลาบคาบครับผม
พี่พีมันดาวกูเขียวนะ
ได้ก้มมาเดิมเลยก้มมาเดิมกับเดิมมาอย่างนั้นแหละพอแล้วไม่ต้องขยับนะ
อีดวนโก
ดูวันโกชุบ โอ้แตกโอ้ ชนะโอ้สามเอาแตกคู่อะไรวะ
เด็กกูอ่ะ
มา
แต่บอลแตกก่อน
พี่พี
พี่พี
พี่ชนะ
พี่พี
ชนะ
โอเคที่ดูวันโกชุด
โกจุด ดูกันครับใครจะชนะ
โอ้ซีมอนระเบิด
ระหว่างพี่พีกับม่อนนะครับ
พุ่งใส่มอน พุ่งใส่มอน
ไอแดงคือพี่พีนะ
เอาอย่างไรเอาอย่างนี้เอาพี่เข้าหลุมพี่เข้าหลุมพี่เข้าหลุม
พี่พีเป็นคนแพ้โอ้ไม่นะ
เรามาที่คะแนนกันซีมอนได้
หนึ่ง
1 คะแนน พี่พีได้
3 คะแนน
พี่พีชนะ
เย
แล้วขอหันลงมาหันลงมาผมขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบคลิปเบส
้
อย่าลืมกดติดตามอย่าเพิ่ง บอกว่าอย่าเพิ่งกดสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปนะครับทุกคนใครชอบคลิปเบสผมจะมาทำอีกนะฮะ
พี่พีไป